นอกจากกระบี่แล้วนะคะที่ถูกพูดถึงมากๆเลยวันนี้เพราะว่าหลายคนก็มีความหวังกับการฉีดวัคซีนของสำนักงานประกันสังคมที่ว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 อะค่ะตกลงหยุดแล้วนะคะเลื่อนการฉีดออกไปจะไปเปิดฉีดอีกรอบหนึ่ง 28 มิถุนายนหรืออีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าเลยนะคะ
ตอนแรกผมเห็นข่าวนี้ตกใจนะคุณตูนคือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับเรานำเสนอไปอันนี้ปุ๊บปั๊บรับโชคจำได้ไหมฮะ
จำได้ค่ะ
ประกันสังคมไงครับอยู่ดีๆส่งข้อความเข้ามาตอน 3 ทุ่มบอกว่าวันพรุ่งนี้ให้คุณไปฉีดวัคซีนได้
ค่ะ
ปรากฏวันนี้ปุ๊บปั๊บเทเราเหรอฮะ
ปุ๊บปั๊บเทปุ๊บปั๊บ cancel ปุ๊บปั๊บเลื่อนแล้วแต่จะเรียกนะคะเพราะว่ามันมีคนที่ไปหน้างานแล้วโดนยกเลิกตรงนั้นก็มีคุณไก่
โอ้โห
ซึ่งอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะทางเพจของสปส.ค่ะสำนักงานประกันสังคมขึ้นเลยว่าขออภัยปิดปรับปรุงใช้คำนี้ปิดปรับปรุงศูนย์ฉีดวัคซีน ให้เหตุผลอย่างนี้ค่ะบอกว่าเพื่อให้การบริหารจัดการวัคซีนมีประสิทธิภาพมากขึ้นทั้งในเรื่องสถานที่และการให้บริการ ก็เลยขอเลื่อนไปเปิดอีกรอบหนึ่ง 28 มิถุนายนถ้าสงสัยให้เบอร์มานะคะสอบถามไปที่สายด่วน 1506 กด 7 อีกเพจหนึ่งก็ขึ้นเหมือนกันนะคะบอกว่าขออภัยสถานประกอบการทุกแห่งแต่ว่าจะแจ้งคิวนัดหมายให้ทราบอีกครั้ง จะมี SMS ไปยังผู้ประกันตนที่ได้รับคิวฉีดนะคะล่วงหน้า 3 วันก่อนจะถึงวันฉีดจริง เป็นเรื่องสิคะสำนักงานประกันสังคมโอ้โห45 จุดฉีดแล้วตอนแรกแบบคนก็ตั้งความหวังกับของประกันสังคมเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็เลยมีคำถามไปยังท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านยืนยันว่ากรมควบคุมโรคกระจายวัคซีนให้กับประกันสังคมไปแล้วตามที่สบคกำหนดก็คือ1 ล้านโดสต่อเดือนถ้าคิดเป็นสัปดาห์ก็คือสัปดาห์ละ 200,000 กว่าโดส ก็ยืนยันตามนี้ค่ะว่าส่งวัคซีนไปแล้วประสานเสียงกันกับท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านอนุทินก็บอกว่าคงต้องไปถามประกันสังคมเองว่าเลื่อนฉีดวัคซีนหรือว่าปิดชั่วคราวเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขส่งวัคซีนไปให้แล้วอ่ะ ถามว่าเอ๊ะหรือว่ามันขาดช่วงหรือเปล่าคะท่าน ท่านอนุทินยืนยันว่าไม่มีวัคซีนขาดช่วงค่ะ
แต่เห็นทางประกันสังคมเขาแจ้งบริษัทที่จะเข้าฉีดมีการเลื่อนออกไปก่อนโดยบอกว่าเคลียร์ยอดกับทางบริษัทต่างๆนะครับท่าน
ก็ต้องไปถามเขาว่าทำไม ก็ไม่ได้เคลียร์กับกระทรวงสาธารณสุขนี่
แสดงว่าเราส่งไปตามจำนวนแล้ว
กระทรวงสาธารณสุขส่งหมดทุกอย่างส่งไปตาม ยิ่งอย่างของ ประกันสังคมเนี่ยเขาก็ต้องแจ้งทางกรมควบคุมโรคว่าให้ส่งไปโรงพยาบาลที่เท่าไหร่โรงพยาบาลนั้นเท่าไหร่ ผมก็ถามอธิบดีกรมควบคุมโรคเมื่อเช้า ท่านก็บอกว่าส่งไปครบหมดแล้วเพราะฉะนั้นการ จัดคิวการเคลียร์คิวต่างๆก็ต้องเป็นเรื่องของหน่วยงานที่ รับวัคซีนไปนะครับ
สธ.เนี่ยยืนยันว่าตอนนี้ไม่มีวัคซีนขาดช่วงใช่ไหม
ไม่มี
ทั้งในส่วนของโรงพยาบาลต่างๆด้วยนะคะ
ไม่มี
อืม
แต่ว่าล่าสุดนะคะมีคำชี้แจงจากโฆษกสำนักงานประกันสังคมคุณนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์ค่ะบอกว่า มันมีข้อขัดข้อง2ประการค่ะข้อแรกก็คือสถานที่บางแห่งเนี่ยไม่เหมาะสมอากาศร้อนจัดคนที่มารับวัคซีนไม่ผ่านการคัดกรองเพราะว่าอุณหภูมิร่างกายสูงเกินไป เป็นเพราะสถานที่มันร้อนเกินเลยกลายเป็นว่าเขาฉีดวัคซีนกันไม่ได้บางคนก็พอมันร้อนปุ๊บความดันสูงอีก
อืม
หรือบางแห่งไม่มีกันสาดป้องกันฝนบรรดาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เครื่องมือทางการแพทย์ก็เสียหายนี่คือข้อแรกนะคะขัดข้องเรื่องสถานที่
ครับ
ข้อที่2คือผู้ประกันตนที่มาลงทะเบียนก่อนเข้ารับการฉีดเนี่ยข้อมูลไม่ตรงกับที่ฝ่ายบุคคลของสถานประกอบการแจ้งมาในระบบ ก็เลยกลายเป็นว่ารายชื่อตกหล่น นี่แหละค่ะ2สาเหตุเนี้ยก็เลยบอกว่ามันจำเป็นต้องปิดปรับปรุงตามที่ให้เหตุผลไว้จริงๆว่าเพื่อให้การบริหารจัดการวัคซีนมีประสิทธิภาพมากขึ้นทั้งเรื่องสถานที่และการให้บริการ
อ้าว
สรุปง่ายๆก็คือยืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องของวัคซีนไม่พอ
อืม
นี่นะคะการชี้แจงออกมาจากทางประกันสังคม
แต่ปิดหมดเลยเหรอคุณตูน45จุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ด้วยเหตุผล2ข้อไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนเลย
สถานที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ระบบข้อมูลไม่ตรงกันระหว่างฝ่ายบุคคลของบริษัทคือบริษัทต้องเป็นคนแจ้งถูกไหมคะอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ฝ่ายบุคคลแจ้งมาแต่ชื่อไปหน้างานจริงปรากฏตกหล่น
อืม
ปิดยาวเลย2อาทิตย์
อ่ะเดี๋ยวเรารอดูนะฮะ
ค่ะแต่ว่าไม่ใช่แค่ประกันสังคมนะคะล่าสุดเนี่ยมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะออกมาประกาศเลื่อนฉีดวัคซีนเหมือนกันระหว่างวันที่13ถึง30มิถุนายนแต่ว่าของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยท่านผู้ชมคะใครที่ลงทะเบียนฉีดไว้ฟังดีๆมันมีหลายกลุ่มนะคะ กลุ่มที่ขอเลื่อนนัดเนี่ยบอกว่านัดระหว่าง13ถึง30มิถุนายนเฉพาะกลุ่มนี้นะคะที่จะเลื่อนออกไปฉีดช่วงเดือนกรกฎาคม แต่อย่างกลุ่มอื่นๆเช่นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยมีคิวฉีด 14ถึง17 มิถุนายนอันนี้ก็ฉีดได้ตามเดิมคนที่ต้องมาฉีดเข็ม2 18ถึง27 มิถุนายนก็มาเข้ารับการฉีดได้ตามเดิม
ครับ
เฉพาะกลุ่มที่นัด 13ถึง30 มิถุนายนที่ไม่ใช่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยรังสิตเท่านั้นแล้วก็เป็นเข็มแรกนะคะ รวมไปถึงการนัดหมายว่าจะเปิดระบบจองคิวรอบใหม่ตั้งแต่ 16 มิถุนายนนี้ก็เลื่อนออกไปเหมือนกันไม่มีกำหนดเหตุผลที่มหาวิทยาลัยรังสิตให้ อันนี้พูดชัดเจนเลยค่ะ
ครับ
ด้วยความจำเป็นจากข้อจำกัดของจำนวนวัคซีน
อืม
นี่ชัดเจนพิจิตรก็เหมือนกันนะคะแจ้งหยุดฉีดวัคซีนชั่วคราวอันนี้ก็เห็นจะเป็นเรื่อง วัคซีนไม่เพียงพอเหมือนกันนะคะขึ้นป้ายไวนิลอย่างนี้เลยท่านผู้ชมคะ ที่ห้างสรรพสินค้าท็อปพลาซ่าซึ่งเป็นจุดหลักของการฉีดที่พิจิตรเนี่ยวันนี้ติดป้ายขึ้นป้ายแขวนเลยนะคะสรุปแล้วฉีดได้4วันวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรจากส่วนกลางล็อตแรกหมดแล้วค่ะโรงพยาบาลพิจิตรก็เลยจำเป็นจะต้องแจ้งเลื่อนบอกเหตุผลชัดเจนว่าจนกว่าล็อตใหม่จะมาตามโควต้า
นี่ทีมงานเราเปรียบเทียบภาพให้ดูเมื่อวันที่ 9 ที่มีการฉีดโอ้โหเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยครับแต่พอมาถึงวันนี้ทุกอย่างเก็บเป็นระเบียบเลย แล้วก็ปิด
ให้ตัวเลขนิดนึงนะคะเผื่อท่านผู้ชมจะอยากทราบว่าเราพิจิตรได้เท่าไหร่เหรอทำไมฉีดได้4วันแล้วหมดได้ไป 8,500 โดสอันนี้คือทั้งจังหวัดนะคะแล้วก็ต้องกระจาย 12 อำเภอ
เริ่มมีคนตั้งข้อสังเกตและวิพากษ์วิจารณ์ว่าที่เลื่อนๆกันมันเป็นเพราะเอ๊ะเกี่ยวไหมกับที่ แอสตราเซเนกาบอกเลื่อนส่งให้เราตอนแรกบอกจะมาส่ง 14 มิถุนายนใช่ไหมครับและเห็นประกาศเลื่อนไปอีก 2 วันมันเกี่ยวไหมเลยทำให้หลายจุดต้องมีการประกาศเลื่อนฉีดวัคซีน
ค่ะ
ก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะฮะทีนี้